พวก Grand Stone ยังไม่มีใบไหนที่ทำงานได้ใช่ไหมครับทำงานได้เนี่ยหมายถึงเล่นได้ใช่ไหม
ทำงานได้คืออายุถึงแล้วเรียนจบปริญญาตรีมีวุฒิการศึกษาอย่างเงี้ยเหรอ
อ่า
เอาหานะเนี่ยเอาหาใช่ไหม
ใช้งานแหละใช้งานเขาก็จะหมายถึงใช้งานแหละ
คือถ้าเกิดว่าถามหาใบที่เล่นได้ยิมก็เล่นได้ทุกใบเนาะ Grand Stone
เออเล่นกับอะไรดีกว่า
อย่างพวก Grand Stone สายของแต่ละสายเขาก็มีเผ่าของเขาให้เล่น
มันเล่นได้อยู่แล้ว
อืม แล้วก
ทำลายเขามาถึงทำลายแกนโตนยังไม่มีใบไหนยิงได้ไม่โดนยิงไม่ได้
็ เหลืองม่วง
อ๋อ
ยิงไม่ถึงแกนสโตนตอนนี้
ยังไม่มีใบไหนที่แตะ Grand Stone ได้ครับ
ใช่สบายใจได้
จริงๆมันก็ไม่ควรเอาไปแตะเนาะ Grand Stone ผมมองว่ามันเป็นการที่ไม่ถูกทำลายก็ไม่เป็นไรอ่ะเพราะมันพลิกมาสุดท้ายมันตายอยู่ดี
มันไม่ได้เก่งที่สุดแล้วปล่อยแม่ง ปล่อยแม่งเถอะเดี๋ยวมันก็พลิกมาเองอ่ะ
คือ Grand Stone เนี่ยต่อให้มันอยู่ข้างหลังอ่ะมันไม่เป็นไร มันไม่โดนอะไรเลยก็ตามแต่พอมันขึ้นข้างหน้าปุ๊บอะมันแตกเพราะงั้นน่ะเขาก็เลยไม่ได้มองว่า Grand Stone มันเป็นการที่ควรจะทำลายแต่ตอนต้นๆไม่งั้นมันจะไม่มีอะไรให้เล่นได้อะ Grand Stone อ่ะมันจะเป็นการโง่ๆไป
มันผิดครับขอโทษครับ
แต่หินแกนโตนนี่ที่แลดูโกงก็ไอแดงฟ้าป้ามันมี gem ให้ด้วยอ่ะ
มีใช่มีแค่แดงฟ้าที่แบบค่อนข้างโอเวอร์กว่าคนอื่นเพราะว่ามันมีให้สองแดงสองฟ้า
ใช่
คือข้อเสียมันมีแค่ลายสี
ใช่
ใช่
แล้วมันไม่ถูกยิงไง
ข้อหนึ่งข้อเสียมันมีแค่ลายสีแล้วมันเป็น gem วางไม่ถูกยิงแต่การที่เป็น gem วางไม่ถูกยิงเนี่ยมันใช้เฉพาะคีเกนทำให้มีแค่สีแดงกับสีฟ้าคีเกนเท่านั้นที่เล่นได้และสีที่ใช้จริงๆอ่ะมันมีแค่แดง
ใช่
มันเลยไม่ได้เป็นการที่แบบต้องไปชี้เป้าขนาดนั้น
มันลดแค่แดง
ภายภาคหน้าน่าจะมีของมายิงเช่นเดียวกันวอคิดว่าไม่มียกเว้นแต่แกนสโตนมันจะกลับมาโกง วัวไม่หายไม่ล้อมคอกครับวงจรอุบาทการ์ดเกม นะยังอยู่ดีแกนสโตนยังไม่มีอะไร